วันนี้แฟนบอลไทยลุยกันต่อกับ AFC Champions League อีก 1 วันนะครับ สัปดาห์นี้สโมสรไทยทำผลงานได้ดีมาก เมื่อวานราชบุรีบุกไปถล่มอีสเทิร์นถึง 7-0 นะครับ เกินคาดเลยทีเดียว วันนี้มาลุ้นกันอีก 2 คู่นะครับ เตะกันเร็วด้วยตั้งแต่ 17 นาฬิกานะครับ คู่แรกเป็นเกมในกลุ่ม G ครับ True Bangkok United บุกไปเยือน Tampines Rovers ของสิงคโปร์นะครับ Tampines Rovers เนี่ยเป็นรองแชมป์เก่ารายการนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าการเจอกันล่าสุดนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยแบงคอกเล่นในบ้านเฉือนชนะไปบุดหวิด1เท่าไหร่นะ 1-0 ไหมเดี๋ยวขอดูสกอร์แป๊บหนึ่งเล่นในบ้าน1-0นะครับ วันนี้ไปเจอกันนะครับ ก็ลุ้น 1 แต้มกลับมาก็ยังดีนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ในกลุ่มนี้เนี่ยมันชุลมุนกันมากนะครับ ทั้ง 4 ทีมเนี่ยเป็นทีมในอาเซียนทั้งหมดเปอร์ซิบันดุงของอินโดนีเซียเนี่ยนำจ่าฝูงที่ 7 แต้มนะครับ ตามมาด้วยแบงคอก 6 แต้ม แล้วก็ซิตี้เซเลอร์ 6 แต้ม แล้วก็สลังงอเนี่ยไม่มีแต้มนะครับ เพราะฉะนั้นทุกเกมมันจะมีผลต่อการลุ้นเข้ารอบนะครับ วันนี้เนี่ยเทเมเนสไม่ใช่เทเมเนสไลออนซิตี้กลับไปเล่นในบ้านตัวผู้เล่นก็นำทีมโดยนักเตะต่างชาติเหมือนเดิมนะครับ โดยที่ตัวหลักๆที่เป็นประเด็นหลักที่หลายคนจับตามองแต่ว่าเกมที่แล้วเนี่ยไม่ปังเลยก็คือแอนเดอร์สันโลเปสนะครับดาวยิงอดีตดีกรีดาวซันโวเจลีกที่นัดที่แล้วมาเล่นกับแบงคอกเนี่ยฟอร์มไม่ออกแต่ว่าวันนี้กลับไปเล่นในบ้านนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับพวกนักเตะอย่างบาสลัมเซล่าอะไรพวกนี้อยู่กันครบแน่นอนขณะที่แบงคอกเองก็ไปกันเต็มทีมนะครับแม้ว่าฟอร์มล่าสุดจะไม่ดีแพ้ ในไทยลีกแต่ว่าเกมนี้พวกเขาก็คาดหวังอย่างน้อยผมว่าต้องมี1แต้มนะครับพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานำทัพนะครับธีรพันธ์พ่วงจันทร์วีระเทพป้อมพันธ์นะครับมูเซนอากอสนีอะไรพวกนี้ไปหมดน่าจะไม่มีแค่ลีเซโลซิปโควิดที่มีการบาดเจ็บคนเดียวนะครับเกมคู่นี้ถือว่าสูสีนะครับแล้วก็ปัจจัยหนึ่งก็คือว่าเมื่อก่อนเราไปเยือนที่สิงคโปร์เนี่ยต้องไปเล่นที่สนามหญ้าเทียมมันก็จะมีปัญหาปีที่แล้วในสโมสรไทยไม่ชนะเลยแต่ว่าปีนี้เนี่ยไปเล่นที่บิชานสเตเดียมไม่ใช่หญ้าเทียมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอุปสรรคตรงนี้ไม่น่าจะมีผมก็เลยมองว่าแบงคอกเนี่ยมีลุ้นได้1แต้มกลับมานะครับคือไม่คงไม่ถึงขั้นไปชนะไลออนซิตี้เซเลอร์ได้นะครับแต่ว่า1แต้มน่าจะทำได้นะครับแล้วก็ไลออนซิตี้เซเลอร์เนี่ยเจอกับแบงคอกกับผลงานก็ไม่ค่อยดีด้วยเพราะฉะนั้นเชื่อว่าแบงคอกมีแต้มกลับครับ1แต้มนะครับน่าจะจบที่การเสมอกันนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ 19:15 น. BG ปทุมยูไนเต็ดจะพบกับขายาของฟิลิปปินส์นะครับในกลุ่ม H เนี่ยนะครับจ่าฝูงเป็นเทมิเนสโรเวอร์ของสิงคโปร์9แต้มนะครับโบฮังซีเลอร์ของเกาหลี6แต้มแล้วก็ BG ปทุม3แต้มส่วนขายาเนี่ยยังไม่มีแต้มนะครับทุกเกมก็ยังมีความหมายในการลุ้นเข้ารอบของ BG นะครับคู่นี้เอาง่ายๆเลยนะครับนัดที่แล้ว BG ไปเยือนเนี่ยก็บุกไปชนะมา 2-0 นะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะห่างนะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านเป็นเกมแรกของมาซาทาดะอิชิอิที่เล่นที่ True BG Stadium ด้วยนะครับชนาธิปสงกระสินนัดที่แล้วในไทยลีกติดโทษแบนนัดนี้กลับมาเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับแล้วก็สารัตอยู่เย็นนะครับมีใครกันนิก้านะครับดรินชิสนะครับ ลงกันครบเลยวันนี้นะครับเจอกับขายาของฟิลิปปินส์ซึ่งมาตรฐานห่างกันเยอะเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับเล่นในบ้านแบบนี้ BG ปทุมยูไนเต็ดต้องมี3แต้มเท่านั้นแล้วก็คิดว่าทำได้นะครับถ้าได้ประตูเร็วอาจจะไหลด้วยผมว่าวันนี้ยังไงก็ยิงขาดเกิน1ประตูแน่นอนฟันธงว่า BG ปทุมยูไนเต็ดคว้า3แต้มได้ชัวร์ๆนะครับก็ฟันธง2คู่วันนี้สโมสรไทยน่าจะยังได้ตามเป้านะครับแบงคอกไปเยือนชนะอาจจะลำบากแต่เสมอได้แน่ส่วน BG เล่นในบ้าน3แต้มไม่น่าพลาดครับ